เมนู bucket ซ่าโดนใจเอาใจคอปาร์ตี้ ช่วงนี้ก็ปาร์ตี้แบบปลอดภัยนะครับ ห่างไกลโควิดนะครับทำเองได้ง่ายที่บ้านนะครับ จะมีวิธีทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย สิ่งแรกที่เราต้องมีนะครับกับปาร์ตี้ครั้งนี้นะครับคือถังน้ำนะครับขนาดนี้เลย สามารถหาซื้อได้ตามห้างนะครับหรือร้านเบเกอรี่นะครับมาดูเมนูแรกกันเลยนะครับกับเมนู Sexy Strawberry นะครับอันดับแรกนะครับเราก็เทสควอชสตรอเบอรี่นะครับ เก้าสิบ ml ครับแล้วเราก็ตักน้ำแข็งให้เต็มถังเลยนะครับต่อไปก็เทโซดาหนึ่งขวดลงไปได้เลย แล้วก็เติมอีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ml ครับก็จะพอดีแบบนี้เลย จากนั้นเราจะมาตกแต่งให้เซ็กซี่กันสักหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ท็อปปิ้งตามชอบได้เลยนะครับ แล้วแต่ลูกค้าที่สั่งมานะครับสำหรับท็อปปิ้งนะครับก็สามารถหาซื้อได้หลากหลายนะครับ จะเป็นเยลลี่นะครับ หรือว่าลูกอมนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งสักนิดนึงนะครับ หลอดดูดสวยๆ ก็เพิ่มมูลค่าให้กับถังนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับกับเมนู Sexy Strawberry นะครับ น่าทาน น่าดึงดูดมากๆเลยนะครับ เมนูต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับกับเมนู Summer Bery Mint นะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราก็ใส่สควอชบลูเบอรี่นะครับลงไป หกสิบ ml ครับ ตามด้วยไซรัปมิ้นท์นะครับ สามสิบ ml ใส่น้ำแข็งให้เต็มถังเลยนะครับ รอบนี้นะครับเราจะใส่ท็อปปิ้งนะครับลงไปรวมกับน้ำด้วยนะครับ จะทำให้มีกลิ่นหอมน่าทานมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ แล้วเราก็เทโซดาลงไปเลย หนึ่ง ขวดนะครับ และก็อีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ml ครับคนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตกแต่งอีกสักนิดหนึ่งนะครับด้วยเชอร์รี่หลอดสวยๆ ใส่เยลลี่อีกนิด แค่นี้ก็น่าทานมากๆนะครับกับเมนู Summer Bery Mint นะครับ เมนูต่อไปนะครับกับเมนู Two Tone นะครับ Freshing Blue Kiwi นะครับ อันดับแรกนะครับเราใส่สควอชกีวีนะครับ หกสิบ ml เลย ตามด้วยโซดาอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ ml ใส่ลงในถังได้เลยนะครับ ตักน้ำแข็งใส่ให้เต็มถังเลยนะครับ ต่อไปก็เทไซรัปอัญชันมะลินะครับ สามสิบ ml ครับตามด้วยโซดา สองร้อยเจ็ดสิบ ml คนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ แล้วค่อยๆเทลงไปนะครับ เทรอบๆถังแบบนี้นะครับ จะได้แยกเป็นชั้นนะครับ เสร็จแล้วก็ตกแต่งตามชอบเลยนะครับ ใส่หลอดพร้อมลุยปาร์ตี้กันได้เลย กับเมนู Freshing Blue Kiwi สีสันน่าทานมากๆเลยนะครับ เมนูสุดท้ายนะครับ กับเมนู Crazy Party นะครับ เราจะทำเป็น Three Tone นะครับ เราจะใช้ สาม ตัวนี้เลยนะครับ แอปเปิล น้ำผึ้งมะนาว และแดงมะนาวนะครับ อันดับแรกนะครับ เทสควอชแอปเปิลนะครับ เก้าสิบ ml เทไซรัปน้ำผึ้งมะนาวนะครับ สิบห้า ml พร้อมโซดา หนึ่งร้อยแปดสิบ ml ครับ คนให้เข้ากันและตั้งพักไว้นะครับ ต่อไปก็เทแดงมะนาวนะครับ สิบห้า ml ครับ โซดาอีก สองร้อยเจ็ดสิบ ml คนให้เข้ากันเลยนะครับ ใส่น้ำแข็งประมาณครึ่งถังนะครับ เราก็เทน้ำผึ้งมะนาวก่อนเลย เทวนรอบถังแบบนี้นะครับ แล้วก็เติมน้ำแข็งให้เต็มถังเลยครับแล้วเราก็เทแดงมะนาวลงไปนะครับ เราจะเทแบบหลังช้อนก็ได้นะครับ แต่งสักหน่อยด้วยแอปเปิลสดนะครับ ใบมิ้นท์เชอร์รี่ แล้วก็เยลลี่อีกสักนิดนึง แค่นี้ก็พร้อมสำหรับในการปาร์ตี้แล้วนะครับ ใส่หลอดพร้อมดื่มนะครับ เสร็จไปแล้วนะครับกับเมนู Crazy Party นะครับ เป็นไงบ้างครับกับเมนู Bucket นะครับพร้อมปาร์ตี้กันหรือยังครับทำเองง่ายๆที่บ้านนะครับ แล้วเราก็ดื่มกันที่บ้านแล้วกันนะครับ เพื่อความปลอดภัยจากโควิดนะครับ ดูสูตรใต้คลิปได้เลยนะครับ ลองไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน วันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ